สวัสดีทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องของคมสันสแซนแลม,มาพเบเอยนี่มีเอ้ยลงังมีแมแดงคนเก่าเจ้าเดิม <c oughs> มาบุญน้ำกันพี่น้องเนะาะภครที่วัติดต,ตามคลิปนี้ก็อย่าลืมเดอ้อกดไลค์กดแสกกดซับสไครตให้ซ่องคมสันเนี่ยเด้อพี่น้องเอื้อเพิ่นมาบะเพิ่นมาบะ เพิ่นเลือกเป็นต้นสีเขียวปกติละหลายคนเห็นต้นเงินต้นคำเนาะแต่ว่าเอาื้อยเพิ่นเสื้อถือเกี่ยวกับพญานาคพ,พี่น้องเสื้อถือปูเสือถือญ้าเพิ่นการเลือกเป็นต้นสีเขียวเพื่อมาแก้บะในมน,นีเนาะว้ายยังมีสาวเปิ้นเพิ่นก็นกนมานำมาพี่น้องสาวเปิ้นเพิ่นก็น,กน,นำมา บูเห็นดนและน้อสาวเลดี้ของพวกเราทุกคนแล้วลก็มีสาวจูบพี่น้องสาวจูบใส่ยามาวัดในลูกสุภาพหน่อยหนึ่ง,งอันนี้ได้ใสย่ยายังก่ปืนอันบตะเล <laughs> ะเล <laughs> สาวกระโปงเหียนมืนหนีไปเลียนแล้วบอมิต่คนงามๆพี่น้องแม่ยิงลาวกินขนมกินแบบมาได้กลืนเอล่า ปูซาปูว่ะโซอันนี้บารมีอันนี้ปูซาักโซกอันนี้บารมีเดทิศเจดเนจังได้ซาจูบมืนนี้มาขอพรอย่งกับปูกับห่าโดยกะอหลายอย่าง อยู่้งมาขอ,อการงานบ่โ,นนนโอกโโอเล็กบ่านิ<อ>บ่งนี่ดูเล็กยังมันเปลี่ยนอยู่ลุงอ๋อแปดเกมีแปดมีเก้าต้องวิ่งแล้วแหละมันนี้น่ะปูต้องไห้พรเด้อ,อดพี่น้อง วัดป้านองคำแสนดินแดนซักซิมื้นนี้เอื้อยเพิ่นมาบะพี่น้องมาแก้มาแกเพ่อมาแกแลวก็บะต่อตีมาแกแลวก็บะต่อพี่น้องมาแก้กระปูกบหญ้าบรรยากาศวัดดีแหงพี่น้องเอย้ยบรรยากาศดีแฮง ไม่แดงไมาอย่างไม่แดงปูพนบโบสวยตีหมักว่าขีดตัวนี่ต้องว่าความจริงเดอ้อคนันว่าความจริงละปูพนจะสวยโอเคแล้วแล้วพีวววพ่นอ้องหมดนี้หนะัง แล้วล่ะบัดนี้ขอยังขอดโซโคลาอยู่ในใจตีสาเปิ้นบุตรเล็ขอยังแตขอโชคขอลาคุยกันบ่ได้ขอเล็กตีบ่จะไมาให้ไวเท่านี้ขอให้ถึกเล็กบุตรเล็กแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเราแจกสุภาพน้อยหนึ่งวันนี้นะ บรรยากาศในวัดบรรยากาศในวัดพี่น้องเอ้ยใครที่ว่ายากเห็นบรรยากาศเต็มเต็มกะเข้าไปเบื้งคลิปของซองคมสันคลิปเกา่กาๆคนเด้อเคยถ่ายไว้อยู่พี่น้องเอ้ยอากาศหุมเย็นพี่น้อง เจออะไรเอ่ยแดงสบายใจแล้วสบายใจแล้วบาบ้านนี้หนะดีใจละตีใหญ่ข้าวัดเก็บก่อนอิม้อยได้อ็มลอยอยู่รถตีบาขอโซ่คนอยู่ในฝ่านี่เด้อเก็บเบิองน้ำกันเก็บนึงค่ะ1 5เบิ่งเด้อเอาเอาเบิ่งน้ำกันพี่น้องเบิ่งกันเด้อไม่ได้ว่าสิกินเด้อจะ่ปขอโซ่คนอยู่ในฝาเอ็มลอยนึงค่ะ1ย0มันยังมันยัง สี่ศูนย์สามพี่น้องงดนีดเดอสี่ศูนย์สามอัดลองไปเสีย่ยงมึงเด้อวันนี้อาบ,บุญมาฝากสำนิกสะกอนนาะพี่น้องนาะอย่าลืมมาคลิปนี้กดไลค์กดแสก <ผม S 2> กดซับสไครต์ให้สองคมชันแชนแนลนี่เด้อคลิปนี้ไปก็ละบบายบาย